อีกหนึ่งเรื่องร้อนนะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ก็มีการตั้งคำถามกันนะคะ เป็นเรื่องของวัคซีน อันนี้เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะคะหลายๆ
ครับ
คนอาจจะได้เห็นเอกสารที่มีการนำมาเผยแพร่เนี่ยนะคะ เป็นเอกสารรายงานถึงบันทึกการประชุมเฉพาะกิจเกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ โดยระบุว่าเป็นการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการวิชาการตามพรบโรคติดต่อ คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค แล้วก็คณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีนนะคะเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งในบันทึกการประชุมที่มีการส่งต่อเผยแพร่กันเนี่ยมีการระบุถึงความเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับวัคซีน อย่างเช่น บางความคิดเห็นที่บอกว่าควรจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าจะได้เข้าไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืม
เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มสำคัญ
ครับ
ประเด็นสำคัญที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ มีการพูดถึงกันก็คือ หนึ่งในความเห็นเป็นความเห็นข้อที่ 10เนี่ยนะคะระบุว่าถ้านำไฟเซอร์อย่างนี้นะ
อืมอืม
มาฉีดเป็นวัคซีนเข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ อาจถือเป็นการยอมรับว่าวัคซีนซิโนแวคไม่มีผลในการป้องกัน แล้วจะแก้ตัวยากมากขึ้น ข้อความนี้แหละค่ะ ข้อความนี้เนี่ยนะคะทำให้เกิดเป็นประเด็นในสังคมออนไลน์ ติดแฮชแท็กกันว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์ คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยบางคนบอกว่าจะไม่ฉีดไฟเซอร์ให้คุณหมอ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าซิโนแวค
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีการชี้แจงออกมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
ล่าสุดนะครับในการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ออกมาพูดเลยนะครับ
ค่ะ
โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็พูดสั้นๆนะครับว่ามีแนวคิดนำเอาวัคซีนเข็มที่3โดยคุณหมอจะใช้คำว่า booster dose
ค่ะ
มาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์แต่ไม่ได้บอกว่าจะใช้วัคซีนยี่ห้ออะไรโดยจะมีการปรับแผนการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่ทั้งหมดก็ต้องเป็นไปตามหลักวิชาการด้วยครับไปฟังเสียงคุณหมอยืนยันเรื่องนี้ครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ปรับนโยบายนะครับเรื่องวัคซีนนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็มีนโยบายที่จะจัดวัคซีนที่เรียกว่า booster dose นะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าในโรงพยาบาล ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วยทุกวันโดยตรงนะครับเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้นนะครับสำหรับการป้องกันไวรัสโดยเฉพาะยิ่งไวรัสที่กลายพันธุ์นะครับ โดยสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อื่นๆที่จะเกิดขึ้นมานะครับการให้วัคซีน booster dose อันนี้นะครับก็เป็นการทำรงรักษาระบบบริการสุขภาพของประเทศ ให้สามารถเดินหน้าให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนได้ โดยจะใช้วัคซีนนั้นก็ต้องขอให้เป็นไปตามข้อมูลทางวิชาการ นะรวมทั้งกับพี่น้องประชาชนอีกด้วยนะครับ วัคซีนใดๆนั้นก็ต้อง ดูทางฝ่ายวิชาการที่มีอยู่ แต่ว่าจะให้ทันเวลานะครับ แล้วก็ให้เป็นไปตามหลักวิชาการเพื่อให้ผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับ มีความพร้อมในการปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
<laughs> ขณะที่ Twitter ของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ว่าวันพรุ่งนี้นะคะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะพิจารณาเรื่องการสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสก่อนมีการลงนามซึ่งการดำเนินการในเรื่องนี้เริ่มมาตั้งแต่ก่อนเดือนเมษายนกระบวนการทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งนี้บริษัทได้ส่งเอกสารสัญญาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ